さよならが君には言えないから二人出会った場所に。
ถึงแล้ว เอ๋ นี่เธอ นี่มันห้องน้ำสาธารณะไม่ใช่หรือไง ก็ใช่ไง อ้าว รีบเข้าไปเถอะน่า เฮ้ย อย่าผลักสิ เอ๊ะ นี่มัน ฮะ ที่ตั้งของหน่วยเป็นความลับ ดังนั้นก็เลยมีแต่วิธีนี้เท่านั้น ที่จะหลบซ่อนจากสายตาผู้คนได้ อ้าว เข้าไปสิ
มาตรงเวลาดีนี่
งั้นฉันไปละ การถ่ายทอดสดจะเริ่มแล้ว
โอเค ขอบใจมาก ตามฉันมาสิ ถึงแม้ว่านายจะโดนทาบทามมาก็เถอะ แต่ยังไงก็ต้องทำตามขั้นตอนนะนะ
ขั้นตอนงั้นเหรอ
ที่นี่แหละ
ถ้าอย่างนั้นคนสุดท้ายก็มาแล้วสินะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กลุ่มอัศวินจันทรา เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจในระดับความสามารถของทุกคน ทางเราจึงได้เตรียมการประเมินสำหรับผู้ที่มาใหม่ไว้ ตอนนี้เรากำลังทำการประเมินด่านที่หนึ่ง การต่อสู้เสมือนจริง เดี๋ยวนะ ยังมีทดสอบอีกเหรอ
เอาน่า ทำตามขั้นตอนง่ายๆเอง ไม่ยากหรอก
กติกานั้นง่ายมาก ใช้นาฬิกาทรายเป็นเกณฑ์ ท่านใดที่สามารถต่อสู้ได้ จนเวลาในนาฬิกาทรายหมดจะผ่านการทดสอบ ขอให้ทุกท่านออกไปตามลำดับ ไม่จำเป็น เข้ามาพร้อมกันเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา